ผีเสื้อเป็นแมลงมีวงจรชีวิตเริ่มแรกตั้งแต่ระยะไข่ เรื่อยมาจนถึงระยะหนอน ระยะดักแด้ ตราบจนระยะการเปลี่ยนสัญญาณเข้าสู่ระยะการโตเต็มวัย ผีเสื้อมีปีกหลากสีสัน หลากลวดลาย เป็นที่ต้องตาต้องใจของผู้พบเห็น ในทางกีฏวิทยาการ การจัดจำแนกแมลงกลุ่มนี้ใช้เส้นปีกในการจัดจำแนก ผีเสื้อเป็นแมลงที่มีสีสันสวยงาม โบยบินท่ามกลางธรรมชาติ อวดลวดลายอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะที่เห็นแล้วสามารถรับรู้ได้ในทันที น้ำตกร้อยชั้นพันวัง เป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดตรัง ที่นี่นอกจากจะมีน้ำตกที่สวยงามแล้ว นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวชม จะได้พบกับผีเสื้อหลากพันชนิด ที่โบยบินอวดลวดลายอันสวยงามบนลำตัว บวกกับท่ามกลางธรรมชาติที่เงียบสงบ ไร้สิ่งรบกวนอย่างสังคมเมือง จะมีก็แต่เสียงของหรีดริ่งเรไรที่ต่างกันร้องเพลงขับกล่อมผืนป่าเช่นกัน จะมีก็บ้างเสียงของรถของชาวบ้านที่เข้ามาหาสมุนไพรในป่า ตลอดระยะทางจะเข้าสู่น้ำตกร้อยชั้นพันวัง ทั้งสองฟากฝั่งของถนน นักท่องเที่ยวจะได้พบกับเจ้าผีเสื้อน้อยใหญ่ที่ต่างออกมาโบยบินอวดโฉมกันอย่างสนุกสนาน เหมือนกับการออกมาต้อนรับแขกผู้มาเยือน ผีเสื้อที่นี่จะมีหลากหลายสายพันธุ์ บ้างปีกมีสีส้ม สีแดง สีเหลือง บางก็มีลวดลายขาวสลับดำ สีเขียว สีน้ำตาล ที่กางปีกบินขึ้นลงเป็นฝูงใหญ่พอสมควร เห็นแล้วละลานตา ตื่นตา ตื่นใจ หายเหนื่อยจากการทำงาน ลืมความทุกข์ไปได้ระยะหนึ่งทีเดียว ที่สำคัญเมื่อมาเที่ยวชมดูผีเสื้อแล้ว ก็สามารถสูดลมหายใจเข้าได้อย่างเต็มปอด เพราะแน่นอนที่นี่มีอากาศที่บริสุทธิ์ มีออกซิเจนในอากาศมาก มีสารพิษน้อยกว่าในสังคมเมืองอย่างแน่นอน ฝากถึงนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมดูผีเสื้อ กรุณาอย่าจับผีเสื้อกลับไป ถึงแม้ว่าผีเสื้อจะเป็นสัตว์ที่มีช่วงวงจรชีวิตสั้นก็ตาม แต่นั่นเมื่อนักท่องเที่ยวจับมันกลับไปแล้ว คนที่มาที่หลังจะเห็นได้อย่างไร หรือคนที่มาที่หลังอาจจะไม่มีโอกาสเห็นและชมความสวยงามของมันก็ได้ ใส่ใจกับเรื่องเล็กๆน้อยๆกันสักนิด สังคมจะได้น่าอยู่มากยิ่งขึ้น